เซต M3 Pro ใช้งานดีราคาประหยัดได้ทั้งตัวตัดและตัวกันขอบและอุปกรณ์ที่ช่างมีนาแถมให้ก็จะมีหวีให้นะมีแปรงเฟดแล้วก็มีดัมมี่โกซื้อแล้วคุ้มเอาไปเปิดร้านเอาไปเรียนนะคะ ใช้งานยาวๆได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะคือตัวขึ้นทรงตัวนี้เป็นตัว M3 Pro รอบเขาอยู่ที่ 8,800 รอบการใช้งานแบตเขาให้มาถึง 4,500 มิลลิแอมเท่ากับใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง ใครที่กำลังมองหาตัวปัตเตอร์เลียนเอาไปออกหน่วย เอาไปฝึก เอาไปเรียน เอาไปตัดเองที่ร้านนะคะโหตัวนี้ช่างมีนาแนะนำเลย สามารถขึ้นทรงสวย เปิดทรงผมหนาผมบางเอาอยู่ สามารถไล่เฟดเก็บเหลี่ยมนะคะ เชื่อมเฟดได้เลยนะคะ ตัวนี้ฟันบางๆ ฟัน DLC แบบนี้ฟัน M3 Pro อย่างนี้เลยค่ะทุกคนนะตัดได้ดีปรับขึ้นปรับลงได้สวยมากๆนะคะ แล้วก็จับได้ถนัดมือมีแท่งชาร์จให้พร้อมใช้งาน รอบเขามาถึง 8,800 รอบ เสียงของเขานะให้มาถึงอึดเลยค่ะทุกคนแรงๆคมๆนะคะ ใช้งานดีกันขอบของเขาเป็น trimmer M3 Pro นะคะรอบเขาอยู่ที่ 7,700 รอบนะคะ ฟันของเขาเป็นฟัน DLC 2.3 ฟันบางๆนะคะ ฟัน M3 Pro แบบนี้บางๆแบบนี้นะคะทุกคนนะ เอาไว้กันคอเก็บเหลี่ยมตัดผมเด็กไว้โปรงผมแต่งหนวดทำได้เลยค่ะทุกคนนะ จับได้ถนัดมือนะ เปิดนะคะ เสียงแรงอึดมากๆนะ ตัวนี้มีแท่งชาร์จให้มีสายชาร์จให้พร้อมใช้งาน ฟันรองของตัวใหญ่มาให้แบบพรีเมียมสุดๆ ฟันรองเขาเป็นฟันรองแบบกิฟนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จให้พร้อมใช้งานเลยค่ะใกล้นะคะ M1 Pro USA นะคมๆหวานๆตัดเอาไว้ซอยนะคะ สวยๆแบบนี้เอาไว้ตัดผมชายผมหญิงได้เลยค่ะ ขนาด 6 นิ้ว มีตัวตัดและก็ตัวซอย และที่สำคัญมีหวีให้นะคะ เป็นเซตแบบนี้ช่างมีนาจัดเซตให้แล้วเอาไว้ทำงานจริง เอาไว้ตัดผมชายนะคะ มีหวีเล็กหวีใหญ่หวีซอยนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดทรงได้ด้วยนะคะ ใครนะคะสนใจเซตนี้นะคะสั่งซื้อยังไงนะคะ ทักเพจเข้ามาสอบถามช่างมีนาบาร์เบอร์ก่อนนะคะ เพจมีนาบาร์เบอร์หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ